สวัสดีครับ จากที่เคยทำคลิปไปนะครับ เรารู้จักการใช้งานของตัวรีโมทคลื่นความถี่ RF สี่สามสาม เมกะเฮิรตซ์ แล้วนะครับ เราจะต้องนำตัวนี้ไปต่อกับวงจรนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำวงจรรีโมทคอนโทรลตัวนี้มาใส่ไว้ในรังถ่านนะครับ เรามาดูรังถ่านกันก่อนนะครับ รังถ่านปกติเนี่ยจะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างนะครับ เป็นแบบนี้ เวลาที่เปิดรังถ่านออกมาเนี่ยพื้นที่ในการเก็บสวิตช์ด้านข้างจะแคบกว่านะครับ ส่วนรังถ่านที่เป็นแบบใสแบบนี้นะครับ เขาติดตั้งสวิตช์ไว้อยู่ด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ พื้นที่ในการเก็บสวิตช์เนี่ยเขาก็เผื่อไว้เยอะ ดังนั้นพื้นที่ของรังถ่านตัวเนี้ยจึงพอที่เราจะนำตัววงจรรีโมทเนี่ยมาใส่ไว้ในรังถ่าน พอเรานำตัววงจรรีโมทไว้ในรังถ่านแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้สายไฟตัวนี้ไปต่อกับหลอด แอล อี ดี หรือชุดไฟในโมเดลได้เลย โดยที่เราควบคุมการเปิดปิดได้จากรีโมทตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะนำสายไฟจากตัวรังถ่านออกก่อนนะครับเมื่อนำสายไฟออกแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับ แล้วเราดึงสวิตช์ออกมานะครับ หักขาของตัวนี้กลับมาฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ตัวนี้ ขั้นตอนต่อมาผมตัดขาพลาสติกตัวนี้เลยแล้วก็ขาด้านนี้ด้วยนะครับ จากนั้นเรามาเตรียมสายไฟของตัวรีโมทกันนะครับ ขั้นแรกผมจะทำการถอดสายรับสัญญาณก่อนนะครับ เมื่อเราทำการถอดสายรับสัญญาณของตัวรีโมทคอนโทรลแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาสายสัญญาณตัวใหม่มาด้วยนะครับ ในที่นี้ผมใช้สายเส้นเล็กหน่อย เพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่นะครับ จากนั้นก็ทำการต่อเข้าไปที่รอยบัดกรีเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สายรับสัญญาณเส้นใหม่ที่มีขนาดเล็กและบาง แต่ว่าประสิทธิภาพการทำงานก็เท่ากับของเดิมอยู่นะครับ จากนั้นเราต้องทำการถอดสายไฟเดิมตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายไฟเส้นเล็กให้หมดเลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะบัดกรีสายไฟ จากรางถ่านนะครับ เป็น Input บวก เป็นสายสีแดงนะครับ แล้วก็ Input ลบ เป็นสายกราวนะครับ สีดำ แบบนี้นะครับ เราก็ได้สายที่จะต่อกับสวิตช์ของรางถ่านแล้วนะครับ ส่วนสายอีกชุดหนึ่งจะเป็นสาย Output บวกและ Output ลบนะครับ อันนี้จะต่อนำไปใช้งาน เราก็ใช้สาย อีกชุดหนึ่ง บัดกรี แบบนี้นะครับ เราจะได้สายทั้งสองชุดละ ทีนี้เวลาที่เราจะนำไปติดตั้งในรางถ่านเนี่ย เพื่อป้องกัน การช็อตหรือว่าสายไฟ ไปโดนอะไรให้เกิดการลัดวงจรนะครับ ผมก็จะใช้เทป ฉนวนกันความร้อนแบบนี้นะครับ มาพันทับวงจร รีโมทคอนโทรลอีกทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราได้ใส่พอเราบัดกรีสายไฟแล้วเราก็ลองนำ ตัวรีโมทมาวางไว้ในรางถ่านดูว่าใส่ได้ไหมนะครับ นี่นะครับเราใส่ วงจรรีโมทไว้ในรางถ่านได้พอดีเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการร้อยสายแล้วก็บัดกรี สายไฟ Input เข้ากับสวิตช์นะครับ แต่ก่อนที่จะบัดกรีสายนะครับ เราต้องเดินสายสัญญาณตัวนี้มาก่อน นะครับ ก็ทำการถอด ขั้วฐานนะครับ แล้วก็ ร้อยสายลงด้านล่าง แบบนี้นะครับ แล้วก็นำฟิล์มกันความร้อน ปิดทับไว้นะครับ แบบนี้นะครับ พอเราเดินสายสัญญาณแล้วนะครับ เราก็ประกอบตัวขั้วแบตกลับเข้าไปที่เดิม แบบนี้ แล้วก็ในส่วน ขั้วลบนะครับ ก็ใส่กลับไปที่เดิม จากนั้นเราก็จะมาบัดกรีสายตรงนี้ ขั้วบวกกับขั้วลบ พอเราประกอบรังถ่านเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาลองทำการทดสอบดูนะครับ ว่ารังถ่านเราสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ก็เริ่มต้นที่ใส่ถ่านก่อน จากนั้นก็ใส่หลอดไฟนะครับ เปิดสวิตช์ที่ตัวรังถ่านนะครับตัวนี้ จากนั้นกดรีโมท ท่านี้เราก็สามารถนำ ตัวรังถ่านรีโมทคอนโทรลตัวนี้ไปต่อกับ ชุดไฟต่างๆ แล้วก็ทำการเปิดปิดด้วยรีโมทคอนโทรลได้สะดวกง่ายดายนะครับ